บุฟเฟ่ซีฟู้ดถังซี่โครงย่างเติมได้ไม่อั้น ราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เชื่อไหมผมไปแป๊บเดียวลูกค้าเต็มร้านแล้ว เมนูที่เขาให้มาคือมีเยอะมาก เดี๋ยวผมจะบอกให้ แล้วไม่ใช่อะไรนะ อร่อยทุกเมนูด้วย อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ อันนี้คือแบบชิมมาเลย
นี่เลยสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลรวมอร่อยมาก
กุ้งอบวุ้นเส้นมาแบบร้อนๆ เสิร์ฟกันอย่างงี้เลย ซี่โครงย่างนี่ทีเด็ดเลยครับ เสิร์ฟกันทีแบบ สาม รสชาติ
ต่อด้วยเล้งแซบซี่โครงหมู
โอ้โห โคตรแซ่บบอกเลย ไปกันต่ออีกที่ต้มยำน้ำข้นทะเลรวม อื้อหือ
น้ำต้มยำเข้มข้นมาก
ต่อด้วยของทอดกินเล่นอย่างเฟรนช์ฟรายซูชิก็มีด้วยนะครับผม มีทั้งแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ส้มตำครับ และทั้งหมดเนี้ยคือเมนูที่อยู่ในบุฟเฟ่ต์คนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เติมอาหารได้ไม่อั้นนะครับ จำกัดเวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ เครื่องดื่มเป็นแบบ refill นะครับ เพิ่มอีกแค่ สามสิบเก้า บาทครับ นี่เป็นอีกหนึ่งร้านซีฟู้ดถังที่ผมแนะนำเลยครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มและได้รสชาติอาหารที่อร่อยกลับไปแน่นอน ลองมาทานกันดูนะครับ ที่จอมโหดเดลิเวอรี่อยู่ตรงแจ้งวัฒนะเวชซอยเจ็ดติดกับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับ
เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงห้าทุ่ม